สวัสดีทั้งสองท่านนะคะ ต้องบอกว่าพูดถึงหุ้น tech เนี่ยขอ แซวเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่ทีน่าเกริ่นไปตั้งแต่คุณนาวินแล้วค่ะ คุณอภิวัฒน์ค่ะว่าวิวของหุ้น tech ค่อนข้างเป็นตัวชี้วัดมากนะว่าใครแม่นไม่แม่นนะตั้งแต่ต้นปีถูกปะเพราะบาง House เนี่ยเขาจะบอกว่าเฮ้ยพอแล้วมันขึ้นมาเยอะแล้ว แต่ House ของ TTB Investment Office บอกว่ามันยังทรงพลังต่อแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ
ถูกต้องแล้วคุณทีน่าเราต้องบอกไว้เลยว่าถ้าทุกท่านดูจากในสไลด์ของเราในด้านหลังนี้นะครับหุ้น tech ขึ้นแล้วขึ้นต่อขึ้นอีก
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่า จริงๆผมต้องเรียนว่านับจากที่เราเจอกันช่วงต้นปีถึงปัจจุบันนี้เนี่ย
ค่ะ
มันเพียงผ่านไปแค่พริบตาเดียวก็ครึ่งปีแล้วและที่ขึ้นเร็วมาไม่พอและที่มันออกมาเร็วไม่พร้อมกัน
อืม
เพราะเหมือนกันเลยเนี่ยก็คือการปรับตัวขึ้นของหุ้น tech นั่นเอง
อืม
นะครับซึ่งถ้าทุกท่านดูจากในกราฟด้านหลังเนี่ยเราต้องบอกว่าตอนนี้คำว่า Big Tech ของสหรัฐเนี่ย เราอาจจะให้ความหมายที่มันกว้างขึ้นมันไม่ได้หมายถึงพวกหุ้นกลุ่มนางฟ้าทั้ง7หรือ Magnificent Seven เพียงแต่อย่างเดียวต่อไปแล้วมันยังหมายรวมถึงพวกหุ้นกลุ่ม ผู้ผลิตชิปขนาดใหญ่ในสหรัฐด้วยอย่างเช่นตัว Broadcom เป็นต้น นะครับซึ่ง
อืม
เราต้องบอกว่าตอนนี้ทั้งกลุ่มนางฟ้าทั้ง7กับกลุ่มผู้ผลิตชิปเนี่ย
ค่ะ
performance ปรับตัวขึ้นได้อย่างดีมาก
เออ
ชนะการลงทุนในตลาดหุ้นโลกอย่างเขาเรียกว่าขาดลอย
อืม
นะครับและแม้ว่า return ของพวกหุ้นกลุ่ม Big Tech จะปรับตัวขึ้นมาสูงขนาดนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าดูในตลาดด้านขวาฮะ นักวิเคราะห์ใน Wall Street หลายแทบจะเป็นส่วนใหญ่มากกว่า 50% เนี่ย เขายังคงแนะนำให้ซื้อหุ้น tech อยู่
ค่ะ
ยังไม่มีการเปลี่ยนมุมมองเลยนะครับดังนั้นเราจึงกล่าวได้ว่า
อืม
หุ้น tech ขึ้นมาเยอะขนาดนี้แล้วแต่มุมมองของนักลงทุนในตลาดส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังคงมีมุมมองที่ดีต่อการลงทุนในหุ้น tech อยู่เช่นเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
โอเคนั่นคือมุมมองของนักวิเคราะห์ในตลาด
นะครับ
แล้วมุมมองของทุกคนในห้องนี้ล่ะคะ เราอยากรู้นะคะว่านักลงทุนที่มีหุ้น tech อยู่ในพอร์ตตอนนี้ หรืออยากจะมีหุ้น tech ในพอร์ตตอนนี้เนี่ยคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ขออนุญาตเอา QR code ขึ้นมานะคะ ให้กับนักลงทุนร่วมแสดงความคิดเห็นว่าคุณมองอย่างไรว่าหุ้น tech นะเอา US Big Tech เลยนะคะจะเป็นยังไงต่อไปในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะคะ มีให้เลือกกัน 4 ตัวเลือกด้วยกันค่ะ ราคาปรับตัวขึ้นมาเยอะแล้ว แพงไปแล้วนะคะ ไม่น่าจะไปต่อแล้วแหละ หรือมองว่ากำไรในอนาคตของหุ้นกลุ่ม Big Tech อาจจะทำได้ไม่ดีอย่างที่หลายคนคาดการณ์กันก็ได้นะคะอันนี้อาจจะเป็น 2 ค่ายที่มองว่าแบบ เอ๊ะยังเดายังเริ่มเดานะคะกับสิ่งที่หุ้น Big Tech ขึ้นมานะคะ หรือตัวเลือกว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวที่เป็นลบต่อตลาดยังไม่พร้อมเข้าลงทุนนะคะนี้ใครมีมุมมอง ซึ่งก็จริงเราเห็นหลังจาก NVIDIA เนี่ยโอ้โหแซงหน้าขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก หลังจากนั้นก็มีแรงเทขายจากไหนก็ไม่รู้นะคะทำให้เราตกอกตกใจกัน แต่จริงๆเมื่อคืนนี้ก็เริ่มเห็นการฟื้นตัวของหุ้นกลุ่มเทคกลับมาแล้วนะ เรามองว่ามันจะเป็นแค่การปรับฐานระยะสั้นหรือเปล่า หรือว่าทุกท่านมองยังไงนะคะ ถ้าใครที่มองว่ายังมีโอกาสในการลงทุนอยู่อีกมาก รอย่อแล้วจะเข้ามาลงทุนก็โหวตข้อนี้ได้เช่นกันไหนลองโหวตมาให้ดูแล้วเรามาดูผลกันนะคะ ตอนนี้โหวตกันเข้ามาเนี่ยลูกค้าที่น่ารักของทาง ttb มองอย่างไรกันบ้างไหนขอดูหน่อยจ้า ขึ้นหรือยัง ระหว่างนี้นะคะ มีโหวตกันมาไหมอยากรู้อ่ะไม่มีไม่ขึ้นเลย ตอนนี้ยังไม่ขึ้นเลยนะคะ ไหนขอดูผลโพลหน่อยได้ไหมคะอ๋อโอเค ระบบใช้เวลาทำงานนิดนึงนะคะ โอ้คุณอภิวัฒน์คะ ส่วนใหญ่มองว่ายังมีโอกาสในการลงทุนอยู่อีกมาก รอย่อแล้วเข้าลงทุน โอ้แต่ว่าอุ๊ยก็มีคนที่คิดว่าขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกัน แพงเกินไปแล้วหรือเปล่าเออจริง ๆ เริ่มสูสีคู่คี่นะคะ ตอนนี้มุมของ TTB Investment Office ล่ะคะ อยากให้คงความแม่นต่อไปค่ะ ฟันธงให้หน่อยค่ะ มองยังไงดีคะ
เดี๋ยวนะคุณทีน่าตัวนี้โพลเริ่มที่ว่ายังมีโอกาสการลงทุนเนี่ยขึ้นมาเป็นที่หนึ่งแล้วและก็ต้องบอกได้เลยว่าตรงใจกับที่ทางเรามองไว้เลยซึ่งโดยสรุปเนี่ยทางเราเองก็ยังคงมองว่าหุ้นกลุ่ม
อ่า เออ อืม
Big Tech สหรัฐเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะสามารถปรับตัวขึ้นได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้
อืม
นะครับทางนี้ ในการลงทุนในกลุ่มเทคสหรัฐในส่วนช่วงที่เหลือของปีนี้เนี่ย ในวันนี้ผมอยากจะขออนุญาตฝาก keyword การลงทุนให้กับทุกท่าน
อืม
นะครับถ้าท่านต้องการจะลงทุนในหุ้นกลุ่ม Big Tech เนี่ยขอให้ท่านนึกถึง 4 ตัวอักษรของคำว่า Tech
อืม
อันได้แก่ T E C H
เออ
เป็นเขาเรียกว่าเป็น guideline ในการที่จะช่วยท่านในการตัดสินใจว่าทำไมท่านต้องลงทุนในหุ้น Big Tech ต่อ และจะต้องลงทุนอย่างไร
ค่ะ
นะครับโดยเรามาดูกันเลยในส่วนของตัวแรกตัว T ซึ่งหมายถึงเรื่องของ timing หรือจังหวะในการลงทุนนั่นเอง
อืม
นะครับเพราะว่าใช่ไหมคุณทีน่าคือหลายท่านเนี่ยมีคำถามมาเยอะว่าโอ้ตอนนี้หุ้น Big Tech อ่ะมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วเนี่ย ต้องรอย่อก่อนไหมหรือทำยังไงดีเนี่ยย่อรอย่อแล้วมันก็ไม่ย่อสักทีหนึ่ง NVIDIA ย่อแป๊บเดียวเมื่อคืนนี้พุ่งขึ้นมา
เออ อืม
6%กว่า
ค่ะ
นะฮะดังนั้น ในเรื่องของ timing เนี่ยผมขอตอบกับทุกท่านเลยว่า เราไม่จำเป็นต้องรอ timing เพราะการกะ
อืม
timing เนี่ยเป็นสิ่งที่ยากมาก นะครับคือถ้าจากข้อมูลที่ผมทำมาเนี่ยผมต้องบอกว่าถ้าลงทุนในพวกหุ้นกลุ่ม นางฟ้าทั้ง 7 ตั้งแต่ต้นปี 2023 และถือจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยท่านได้ return 100 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดท่านพยายามหา timing ว่าเดี๋ยวย่อซื้อขายมาสูงรอย่อมาซื้อใหม่เนี่ยแล้วท่านพลาด เพียงแค่ประมาณ 9 วันที่เป็นวันที่ผลตอบแทนมันปรับตัวขึ้นมามากๆ อาจจะมากกว่าระดับ 2 SD เนี่ย
ค่ะ
return ท่านจะเหลือเพียงแค่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง
อืม
นะครับดังนั้นคำตอบเลยก็คือท่านไม่จำเป็นต้องรอจังหวะทยอยซื้อลงทุนอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับและทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนใน tech สหรัฐเนี่ยท่านต้องทยอยซื้อกลุ่มที่เป็น Big Tech เท่านั้น
อืม
เพราะอะไรนั่นก็เป็นเพราะว่าถ้าเกิดท่านดูจากในรูปของเรานะครับ โทษนะฮะ ท่านก็จะเห็นว่า นี่ฮะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่ดอกเบี้ยมันจะลงใช่ไหมครับแต่เราต้องบอกเลยว่าดอกเบี้ยลงจริงแต่ทยอยลง และอาจจะลงอยู่ที่ประมาณ
ค่ะ
2.8% ที่เป็น target ที่ทางเฟดเขามองไว้ว่าอัตราดอกเบี้ยของเฟดในระยะยาวเนี่ยน่าอยู่ที่ประมาณนี้
อืม
ซึ่ง 2.8% เนี่ย มันก็ถือว่าไม่ได้ต่ำมาก
ค่ะ
นะครับซึ่งการที่ดอกเบี้ยมันไม่ได้ต่ำมากเนี่ยนั่นก็หมายความว่าต้นทุนในการกู้ยืมทางการเงินเนี่ยมันก็ยังคงสูงอยู่ ดังนั้นพวกหุ้นกลุ่ม tech ขนาดกลางและขนาดเล็กที่ยังไม่ค่อยมีกำไรเนี่ย
อื
จึงเป็นเรื่องที่เราจึงมองว่ามันเป็นเรื่องยากที่เขาจะกลับมามีกำไรและทำให้ performance มันกลับมาชนะหุ้นกลุ่ม Big Tech ได้ นะฮะดังนั้นการลงทุนต้องเน้น Big Tech เท่านั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งถ้าคุณยังสงสัยเพิ่มเติมอีกว่าแล้วการลงทุนใน Big Tech เนี่ยมันไม่เสี่ยงเกินไปเหรอใช่ไหมครับเราก็ต้องบอกเลยว่ามันไม่ได้เสี่ยงเกินไป นะฮะคือหากท่านลองดูจากในข้อมูลของเราในตารางของเรานะครับอย่างกองทุนที่เราแนะนำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้ง ES US Tech หรือ ES US Blue Chip เนี่ย แน่นอนถ้าเกิดท่านเอาแค่ความผันผวนตรงๆมาเทียบกับการลงทุนในดัชนี S&P 500 หรือดัชนีตลาดหุ้นโลกเนี่ยมันสูงกว่าอยู่แล้ว แต่ถ้าท่านดูในมิติอื่นล่ะ ดูในเรื่องของอัตราส่วนผลตอบแทนต่อ1หน่วยความเสี่ยงเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่ามันเสี่ยงกว่าก็จริงแต่มันให้ผลตอบแทนต่อ1หน่วยความเสี่ยงที่ดีกว่าการลงทุนในตลาดดัชนีตลาดหุ้นโลกนะครับรวมทั้งตัว
อืม
max drawdown หรือผลขาดทุนสูงสุด ซึ่งถ้าเกิดผมทำข้อมูลมาตั้งแต่ต้นปี 2023 ถึงปัจจุบันเนี่ยท่านจะเห็นว่าผลขาดทุนสูงสุดอ่ะการลงทุนในหุ้นในกองทุนแนะนำของเรา 2 กองนี้เนี่ย มันไม่ได้มากไปกว่าการลงทุนในดัชนีตลาดหุ้นโลกเลยใช่ไหมครับดังนั้นเราจะบอกว่าการลงทุนในกลุ่ม
อา
Big Tech เนี่ยมันเสี่ยงมากได้อย่างไร
อืม
นะฮะและ
โอเค
นอกจากนี้เองเนี่ยค่า correlation ของกลุ่มหุ้นกองทุน Big Tech ของเรา ก็ไม่ได้สูงมากเมื่อเทียบกับดัชนีตลาดหุ้นโลก
ค่ะ
ดังนั้น กองทุน Big Tech ของเราเนี่ยเราจึงบอกเลยว่าเป็นกองทุนที่เหมาะสมในการอยู่ในพอร์ตของท่าน เพื่อที่จะเป็น
อืม
satellite port ส่งพลังทำให้ท่านมี นอนหลับฝันดีในการลงทุนต่อไป
โอเค
นะครับ
นี่คือ T
ที่หนึ่ง
timing ไม่ต้องดู timing ลงทุนต่อเนื่องสำหรับ
ใช่
US Big Tech
แน่นอนฮะ
อา
โอเค แล้วก็คราวนี้มาถึงตัวที่ 2 2 คืออะไร
ค่ะ
E earning นั่นก็หมายถึงว่าผลกำไรของบริษัท Big Tech และ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุดที่เราจะอยากจะบอกกับทุกท่านก็คือ เรามองว่าผลกำไรของพวกหุ้นกลุ่ม Big Tech สหรัฐเนี่ยยังมีแนวโน้มที่จะสามารถเติบโตได้อย่างต่อเนื่อง
อืม
นะครับซึ่งถ้าเกิดท่านดูจากภาพของเราด้านหลังเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าตัวเส้นประที่เป็นตัว earning ของกลุ่มนางฟ้าทั้ง 7 เนี่ย
ค่ะ
มันมีการเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเลย เรียกได้ว่าฉีกขาดจากการลงทุนในทั้งดัชนีตลาดหุ้นฝั่งของ
อืม
developed market และก็ emerging market อย่างชัดเจน นะครับและด้วยตัว earning ที่มันมีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้แหละมันเป็นเหตุผลหลักว่าทำไม ราคาหุ้นกลุ่ม Big Tech เนี่ยมันจึงปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันไม่ลงเลย
อืม
นะครับและมองไปข้างหน้าเนี่ยเราก็มองว่าตัว earning ของบริษัทกลุ่ม Big Tech ก็ยังคงดีอยู่จากเรื่องพลังของธีมที่เรียกว่า AI Revolution นั่นเอง
ค่ะ
นะฮะตอนนี้ผมว่าผมคงไม่ต้องพูดมากแล้ว ทุกท่านคงจะรู้จักกับเรื่องของ AI เป็นอย่างดีแล้ว ซึ่ง AI เนี่ยเราต้องบอกว่า มันไม่ใช่สิ่งที่อยู่บนเหนือเมฆแต่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้
อา
ใช่ไหมครับตอนนี้ AI เข้ามาอยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบจะทุกคนรู้จักกันหมดแม้กระทั่งผมไปซื้อเครื่องซักผ้าเมื่อวานนี้เนี่ย เครื่องซักผ้ายังมี AI เลยในการช่วยให้เราแบบเลือกโหมดในการซักผ้าอย่างถูกต้อง
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าดูตัวอย่างจากที่เรายกมาให้เนี่ยอย่างเช่น Apple เนี่ยจากที่เขาไม่เคยมีเรื่องของ AI เข้ามาเกี่ยวข้อง ตอนนี้เขาเริ่มแล้วฮะเขามีการเปิดตัว
อืม
Apple Intelligence ที่เป็น AI ของเขาเอง และเน้นความเป็นส่วนตัวเป็นหลัก ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นตัวอย่างที่เราจะบอกว่าการที่บริษัทต่างนำ AI เข้ามาใช้และพัฒนาอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะส่งผลให้ความต้องการในการใช้สินค้าและบริการของเขาเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกัน อันจะนำไปสู่ผลกำไรที่ดีขึ้นต่อไป นั่นเอง
โอเค
นะครับซึ่งถ้าเกิดทุกท่านดูในรูปด้านขวาเนี่ยท่านจะเห็นว่าเรายกตัวอย่างมาให้อย่าง Nvidia กับ Amazon
ค่ะ
ใช่ไหมครับที่ถามว่าทำไมราคาหุ้นสองตัวนี้ทำไมไม่ลง ท่านดูง่ายๆเลยก็คือ ท่านเห็นไหมครับว่าการคาดการณ์ผลกำไรเนี่ยมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง นะครับและในขณะที่ผลกำไรที่ออกมาจริงๆเนี่ย
อา
เอาดูอย่าง Nvidia เนี่ยตัวเส้นสีน้ำเงินผลกำไรออกมาจริงๆ
Beat
สูงกว่าที่คาดการณ์ด้วยซ้ำไป
อืม
นะฮะดังนั้นเราจึงกล่าวเลยว่าราคาหุ้นกลุ่ม Big Tech เนี่ยมันจะไม่ลงและมันจะลงเมื่อไหร่เนี่ยมันจะลงก็ต่อเมื่อ ผลกำไรของบริษัทออกมาแล้วต่ำกว่าที่คาดการณ์อย่างต่อเนื่อง ซึ่งณปัจจุบันนี้ทาง
อา
Investment Office ของเรายังไม่เห็นทรายแบบนั้นนะครับนี่คือตัว C ตัวที่2
ตัว E ใช่ไหมคะ earnings นะคะผลประกอบการที่เป็นเจ้าพ่อตัวจริงของราคาหุ้นมันยังไปต่อได้ด้วยพลังของ
ตัว earning นะครับ ใช่
AI
ใช่ฮะ
นะคะแต่ทีนี้มันแพงแล้วนะคะหลายคนบอกว่าโอเคถ้ามองใน earnings มันขึ้นมาทันมันไม่แพงมากขนาดนั้นหรอกแต่ในเชิงความรู้สึกก็ต้องยอมรับว่าการที่มันปรับตัวขึ้นมาเร็วและแรงแบบนี้เนี่ย
จะแพงใช่ไหมฮะ ครับ
หลายคนก็บอกว่าโอ้โหมัน to the moon ไปหรือเปล่านะคะมันจะยังไปต่อได้อีกขนาดไหนเชียวนะคะในเชิง valuation ตัว C ที่จะมาบอกมันมีเสน่ห์ยังไงคะ
ส่วนตัวที่ 3 คือตัว C C ผมให้นิยามว่าย่อมาจากว่า charming
ค่ะ
นั่นก็หมายความว่าการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Big Tech สหรัฐเนี่ยมันยังคงมีเสน่ห์อยู่โดยเฉพาะในเรื่องของตัว
อืม
valuation
อา
นะครับซึ่งผมก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่าทุกท่านเห็นราคาหุ้นกลุ่ม Big Tech ขึ้นมา all time high เนี่ยแต่ในด้านของ valuation มันไม่ได้ all time แพงตาม
อืม
นะฮะผมอธิบายให้ง่ายๆเลยอย่างที่ท่านเห็นในกรอบสีแดงเนี่ยอันนี้เป็นตัวค่าจุดสีน้ำเงินคือค่า forward PE ณปัจจุบันของแต่ละตลาดนะครับคือถ้าเกิดเราเอาค่า forward PE ของกลุ่ม Big Tech มาเทียบกับดัชนีตลาดหุ้นอื่นเนี่ยแน่นอนมันสูงกว่าอยู่แล้ว เพราะ
ค่ะ
หุ้น Big Tech มันเน้นหุ้นกลุ่ม growth เป็นหลักแต่ถ้าเรามาดูในแง่ของ
อืม
valuation เทียบกับตัวมันเองในที่ผ่านมาล่ะ ท่านเห็นรูปนี้ไหมฮะ เราก็จะบอกว่าตัวเส้นสีน้ำเงินที่เป็น forward PE ของกลุ่ม Big Tech เนี่ย
อืม
ปัจจุบันนี้ มันอยู่ที่ระดับแค่ประมาณค่าเฉลี่ยรอบ 5 ปีที่ผ่านมาเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับมันไม่ได้มีการปรับขึ้นไปสู่ระดับแบบ 1 SD หรือ 2 SD ตามที่
อืม
ราคาหุ้นกลุ่ม Big Tech มันวิ่งขึ้นไปเลย
ค่ะ
นะแล้วเราจะบอกว่าหุ้น Big Tech นั้นแพงเกินไปจนไม่น่าลงทุนแย่อย่างไร ดังนั้นด้วย valuation ที่มันไม่ได้แพงมากเนี่ยมันย่อมเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่มันจะดึงดูดให้มี
อืม
fund flow ไหลกลับเข้ามาลงทุนในหุ้น Big Tech อันจะไปสู่การปรับตัวขึ้นราคาต่อไปนั่นเอง
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นในเชิงของความแพงอย่าลืมว่ามันคิดมาจาก PE ถูกไหม
นะครับ ใช่ ใช่ครับ
แต่ E เนี่ยมันกำลังปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง
มันวิ่งแรงมากถูกไหมคุณทีน่าใช่
มันวิ่งตามมามันก็เลยไม่ได้ดูแพงอย่างที่คิดนะคะแต่ตัวสุดท้าย
ครับ
H ที่บอกคืออะไรคะ
ครับสุดท้ายก็มาถึงตัวสองตัว H
อืม
H เนี่ยเป็นตัวที่ผมอยากจะเน้นให้กับทุกท่านมาก ซึ่งเราขอนิยามว่ามันย่อมาจากคำว่า heading
อืม
หรือคือพวก headline ข่าวต่างๆที่มันเกิดขึ้นในตลาดนี้เอง
ค่ะ
นะครับอันนี้ผมขอสรุปสั้นๆเลยก็คือการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Big Tech เนี่ย ราคาอาจจะมีความผันผวนบ้างในระยะสั้น
อืม
แต่เราไม่มีความจำเป็นที่จะต้องตกใจตามผู้ให้รายข่าวต่างๆให้มันเกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของข่าวที่เขาจะมีคนมาพูดเสมอว่าเอ๊ะเฟดจะลดดอกเบี้ยหรือไม่ลดเนี่ยมันส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นกลุ่ม Big Tech ค่อนข้างมาก
อืม
นะครับซึ่งเคสเนี้ยผมขอในภาพนี้ขอยกตัวอย่างเอาง่ายๆเลยก็คือในช่วง ตัวสงกรานต์ที่ผ่านมาที่ไม่มีประเด็นเรื่องของอิหร่านอิสราเอล
ค่ะ
ใช่ไหมครับตอนแรกเนี่ยมีคนออกมาให้ข่าวเยอะมากว่าโอ้โหอิหร่านรบกับอิสราเอลเนี่ยจะนำไปสู่การที่ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนำไปสู่เงินเฟ้อขึ้นและเฟดต้องขึ้นดอกเบี้ย
อืม
สุดท้ายไม่เป็นเช่นนั้นไหม ไม่เป็นเลย
เออ
ไม่ใช่เลย
ค่ะ
ใช่ไหมฮะซึ่งถ้าเกิดทุกท่าน สมมติถ้าเกิดมีท่านใดเข้าไปซื้อหุ้น Big Tech ตอนช่วงต้นเมษาใช่ไหมครับแล้วพอเจอข่าวแบบนี้เนี่ยปุ๊บเราไปขายตามเลยทันทีมันเปรียบเสมือนว่าเราเข้าไปซื้อ high ขาย low
อืม
นะครับดังนั้นการลงทุนในหุ้นกลุ่ม Big Tech สหรัฐเนี่ยเราจึงอยากให้ทุกท่านเน้นที่ตัวปัจจัยพื้นฐานมากกว่าการเคลื่อนไหวตามข่าว
โอเค
นะครับเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงที่จะเกิดซื้อ high ขาย low ที่เรากล่าวไปนั่นเอง นะครับ
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องสรุปออกมา
และ ใช่สรุปก็คือ นี่ก็เป็น keyword TECH หรือคำว่า Tech ที่เราอยากจะฝากให้กับทุกท่านสำหรับเป็น guideline ในการลงทุนประจำครึ่งหลังของปีนี้
ค่ะ
นะครับส่วนจะเป็นกองทุนอะไรที่เราคิดว่ามันจะตอบสนองต่อธีมของเราเนี่ยเดี๋ยวทางคุณประดินจากบลจ.อีสท์สปริงจะมาให้คำตอบกับทุกท่าน
อาอา
ใน session ถัดไปนี้เอง
โอ้โฮเยี่ยมเลยค่ะต้องบอกเป็นคาถานะคะเป็นคาถาที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถลงทุนในหุ้น
นะครับ
US Big Tech ได้อย่างสบายใจตามสูตรของ Wellness Portfolio ที่ ttb เขาตั้งใจมานำเสนอนะคะแต่ทีนี้ค่ะสิ่งที่จะมาสอดรับกับทั้ง TECH ที่ว่านี้ค่ะคุณบดินทร์ค่ะทาง Eastspring คัดสรรอะไรมาให้ที่ตรงใจแล้วก็ตรงธีมบ้างคะ
จริงๆก็มี 2 กองทุนนะครับ แต่ว่าผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดของกองทุนมากนัก แต่อยากให้ดูว่าปรัชญาการลงทุนของเขาเนี่ยแล้วก็สไตล์ของกองเนี่ยนะครับน่าจะตอบโจทย์ภาวะการลงทุนในช่วงครึ่งปีหลังอย่างไร
อืม
นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทาง Eastspring เรานะครับก็มีมุมมองคล้ายๆกับทาง ttb นะครับว่าในหุ้นกลุ่ม tech นะครับแล้วก็กลุ่มเติบโตเนี่ยน่าจะยัง perform ต่อ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้นะครับนักลงทุนหลายๆท่าน คงมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยมันแพงแล้ว
อืม
นะครับแล้วมันจะย่อเมื่อไหร่ นะครับแล้วมันจะแพงต่อได้ไหม มันมีปัจจัยอะไร support แล้วกองทุนนี้มันตอบโจทย์ยังไง เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดกันนะครับ
อืม
ก็กองทุนแรกนะครับ ชื่อกองทุน ES US Blue Chip นะครับ ตัวนี้นะครับคำว่า Blue Chip เนี่ยคือพูดง่ายๆเป็นหุ้นขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่ต้องใหญ่ขนาดไหนนะครับ ถ้าจะผ่านเกณฑ์อันแรกที่เข้ามาอยู่ในกองทุนนี้ได้นะครับ Market Cap หรือมูลค่าตลาดของบริษัทเนี่ยต้องเกิน 8,000 ล้านดอลลาร์นะครับ
อืม
ปีนี้นะครับจริงๆ ปีนี้ลากตั้งแต่ปีที่แล้วลากยาวถึงปีนี้ ซึ่งผมมองต่อว่าลากยาวถึงปีหน้าด้วย มันจะเกิดภาพ K-shape นะครับระหว่างหุ้นขนาดเล็กกับหุ้นขนาดใหญ่
ค่ะ
เห็นไหมครับว่าถ้าเกิดใครลงทุนในพวกหุ้นขนาดกลางขนาดเล็ก นะครับ ปีที่แล้วกับปีนี้ไม่ perform นะฮะ
อืม
นะครับ sideway sideway down แต่หุ้นขนาดใหญ่เนี่ย ปรับตัวเพิ่มขึ้นตลอดเป็น bullish market
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นภาพ K-shape ต่อเนื่องจากอะไร จากเรื่องของเศรษฐกิจที่มันยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ และถ้าสังเกตนะครับ หุ้น blue chip หรือหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยมันจะมีอยู่2อสเรื่องนะครับที่ได้เปรียบหุ้นตัวเล็กตัวกลางคือ 1. พวก cash flow 2.
อืม
พวก earning 3. Innovation
อืม
ทีนี้เรามาดูตัวเขาเรียกว่าจุดเด่นของกองนี้กันนะครับกองทุนตัวนี้นะครับUS Blue Chip เนี่ยนะครับจะเน้นหุ้นที่อยู่ในสหรัฐ แต่ว่ามี Market Cap ขนาดใหญ่
ค่ะ
เราเรียกว่าหุ้น Blue Chip เนี่ยแหละครับ ทีนี้เนี่ยนะครับเวลาเขาจะลงทุนเนี่ยนะครับเขาจะดูหลาย ๆ อย่างประกอบกันนะครับ แต่ว่าหลัก ๆ เนี่ยเขาจะวิเคราะห์แบบ bottom up คือเลือกเป็นรายตัวแล้วเอาเข้ามาในพอร์ตนะครับ ทีนี้เราไปดูกันนิดนึงนะครับว่ามันน่าสนใจยังไงนะครับสำหรับปรัชญาการลงทุนของเขา อันแรกอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเขาจะเลือกบริษัทนะครับที่มี Market Cap เนี่ยเกิน 8,000 ล้านดอลลาร์ขึ้นไปนะครับแล้วก็ไอเดียในเบื้องต้นเนี่ยนะครับอันนี้คือฟิลเตอร์แรกหรือตัวกรองชั้นแรกเนี่ยรายได้ต้องเติบโตต่อเนื่องสม่ำเสมอคำว่าต่อเนื่องสม่ำเสมอคืออย่างน้อยๆเนี่ยเติบโตเนี่ยปีละ 10%นะครับกำไรนะฮะยอดขายกับรายได้เนี่ยนะครับโตปีละ
อืม
10%จากปีที่ผ่านมา
ค่ะ
แล้วต่อเนื่องเนี่ยโดยเฉลี่ยประมาณ 5 ปีติดกัน อันนี้คือความต่อเนื่องสม่ำเสมอ กับอันที่2ครับต้องมีเรื่องของตัว free cash flow
อืม
นะครับ free cash flow หมายความว่าอะไร ไอ้เงินตัวนี้เป็นเงินที่สามารถเอาไปทำอะไรก็ได้ ซึ่งไม่ต้องเอามาชำระหนี้ไม่ต้องเอามาใช้ในการเขาเรียกว่าในกิจการเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกนี้กระแสเงินสดอิสระเนี่ยจะเยอะกว่าพวกบริษัทขนาดเล็กนะครับแล้วก็มีความคุ้มค่าต่อการลงทุนนะครับหรือว่าผลตอบแทนเนี่ยเมื่อเทียบกับเงินลงทุนแล้วเนี่ยหรือว่า
ค่ะ อืม อืม
ROIC เนี่ยนะครับมากกว่าค่าเฉลี่ย ทีนี้พอผ่านเกณฑ์ขั้นแรกไปแล้วเนี่ยมันจะไปเข้าเกณฑ์อันที่2นะครับเขาจะเริ่มไปวิเคราะห์เรื่องของตัวอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็วิเคราะห์เรื่องของตัวบริษัทนะครับว่าอุตสาหกรรมนั้นเนี่ยมีแนวโน้มเติบโตมากขนาดไหน
ค่ะ
นะครับและในเชิงนโยบายเนี่ยตัว structure ของตัวเศรษฐกิจเนี่ยมีการเปลี่ยนอย่างไร เขาก็จะมีการปรับพอร์ตนะครับขณะเดียวกันนะครับเขาก็จะไปดูในไลน์ของบริษัทนะครับว่าตัวโมเดลธุรกิจเนี่ยมี innovation ไหมสามารถ
อืม
generate กำไรได้ไหม ยอดขายเติบโตไหมนะครับแล้วก็มี angle หนึ่งคือเรื่องของตัว ESG เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นฟิลเตอร์ที่ 2 สุดท้ายครับฟิลเตอร์ที่3เนี่ย นะครับเขาจะเลือกมาลงน้ำหนักแล้วนะครับว่าแต่ละตัวเนี่ยเขาจะลงน้ำหนักเท่าไหร่ แน่นอนครับว่าเขาจะใช้ benchmark เป็นตัวตั้งก่อน แต่ว่าเขาจะเบ้จาก benchmark สำหรับหุ้นแต่ละตัวเนี่ยนะครับบวกลบได้ประมาณ 5%แต่ถ้าเป็นราย sector เนี่ยนะครับเขาจะเบ้ได้จาก sector เนี่ยนะครับประมาณ 0.5 เท่าจนถึง 3 เท่า คือพูดง่ายๆ
อืม
underweight หรือ overweight ได้เลยตามความมั่นใจ
ค่ะ
นะครับของผู้จัดการกองทุน ทีนี้ครับเรามาดูกันต่อครับว่าในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ภาพไส้ในเนี่ยมันเป็นยังไง ผมเอาภาพนี้มาให้ดูก่อน อาจจะดูยากนิดนึงนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับดูแถวบนแถวเดียวก็ได้ครับ เห็นไหมครับ สีมันเปลี่ยนตลอดแปลว่าอันนี้คือผลตอบแทนราย sector
อืม
ของหุ้นสหรัฐ เบอร์หนึ่งตลอดไปไม่มีอยู่จริงนะฮะ
ค่ะ
แต่เบอร์หนึ่งในระยะยาวมันมี
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไปดูด้านขวานะครับ เราก็จะเห็นว่า 3 กลุ่มเนี่ย3 sector นะครับ1กลุ่ม IT นะครับ2นะครับกลุ่มของสินค้าฟุ่มเฟือยนะครับ Consumer Discretionary 3ครับกลุ่ม Healthcare คือ3 sector
อืม
ที่มีผลตอบแทนเฉลี่ย 10 ปีเนี่ยสูงที่สุด
ค่ะ
และปีนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าเราไปดูในส่วนของตัวหน้าพอร์ตเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่า3 sector ที่มี weight เยอะที่สุดเนี่ยคือกลุ่ม IT นะครับ กลุ่มสินค้าฟุ่มเฟือยแล้วก็กลุ่ม Healthcare นะครับ นี่คือ sector ที่เขาลงน้ำหนักอยู่ ทีนี้ครับ อันนี้คือหน้าหุ้นนะครับ ผมเชื่อว่าแทบจะไม่ต้องเอ่ยครับ ทุกท่านน่าจะเห็นรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
อา
Apple Microsoft Nvidia Amazon พวกนี้ผมไม่อยากเรียกว่าเป็นบริษัทนะ เรียกว่าประเทศ Nvidia ก็ได้นะ ถามว่าเพราะอะไรรู้ไหมฮะ ประเทศไทยบ้านเราเนี่ย GDP 5แสนล้านดอลลาร์นะ
ค่ะ
Apple Microsoft เนี่ย Market Cap นะครับ 2.5 ล้านล้าน trillion
อืมอืม
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ภาพนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นบริษัทที่มี Market Cap ค่อนข้างสูง ทีนี้แน่นอนครับ ผลตอบแทนเนี่ยจริง ๆ ต้องบอกว่าถ้าไปดูระยะยาวเนี่ยตัวนี้ค่อนข้างจะ outperform benchmark นะครับ ทีนี้มันมีอันนึงที่ผมเชื่อว่าแต่ละท่านน่าจะมีคำถามว่าแล้วมันจะยังไปต่อได้ไหม
ค่ะ
ผมให้ดูภาพนี้ครับ ภาพนี้ ถ้าท่านใด คิดว่าดอกเบี้ยจะเป็นขาขึ้น อาจจะขายทำกำไรออกไปนะฮะ
อืม
แต่ ถ้าทุกท่านคิดว่าเฟดจะคงดอกเบี้ย หรือไม่ก็ลดดอกเบี้ยโมเมนตัมเข้าทางกองนี้ เพราะอะไรภาพนี้นะครับมันมี 3 เส้นประกอบกัน เส้นสีฟ้าคือ bond yield ตัว 2 ปี สีดำคือ Fed Fund Rate นะครับส่วนสีแดงเนี่ยนะครับคือตัว S&P 500 จะเห็นได้ว่าก่อนที่เฟดจะขึ้นหรือลงดอกเบี้ยเนี่ย bond yield 2 ปีมันจะมี movement ไปก่อนประมาณ
อืม
3-6 เดือน
ค่ะ
และสังเกตไหมครับ ด้านซ้ายมือของทุกท่านเนี่ยช่วงที่ดอกเบี้ยปรับตัวลงยิวลงปุ๊บ ตลาดหุ้นเป็นขาขึ้น
อืม
นะครับช่วงที่ยิวคงตัวช่วงประมาณสักปี 2020 ถึง 2021 เนี่ยนะครับดอกเบี้ยคงตัวอยู่นะครับตลาดก็ยังเป็นขาขึ้นต่อ มันจะมีช่วงหนึ่งครับที่ตลาดปรับฐานคือช่วงปี 2022 นะครับที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยปุ๊บแล้วหุ้นเนี่ยปรับฐานลงมานะครับตอนนี้นะครับจริงๆผ่านมาเกือบๆ2
ค่ะ
ปีแล้วนะครับตลาดเป็นขาขึ้นได้ชัดเจนทั้งที่เฟดเนี่ยนะครับก็ยังคงดอกเบี้ยอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้ครับมันอาจจะมีย่อได้บ้างเล็กน้อยนะครับแต่เราเชื่อว่าปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเฟดคงดอกเบี้ยนะครับหรือเฟดลดดอกเบี้ยเนี่ยนะครับโมเมนตัมกลุ่มนี้จะยังไปต่อเพราะภาพนี้ครับ จริงๆ ภาพนี้ผมทำ relative มาให้ดูนะครับระหว่าง S&P 500 Growth นะครับกับ S&P 500 นะครับถ้าเราเอากลุ่ม growth เข้ามานะครับเทียบกับ S&P 500 Index
ค่ะ
เส้นสีแดงชันขึ้นเนี่ยแปลว่ากลุ่ม growth ทำได้ดีกว่า Index
อืม
แต่ถ้าเส้นสีแดงชันลงเนี่ยนะครับแปลว่า Index ทำได้ดีกว่า เราจะเห็นได้ว่าช่วงที่ Index S&P 500 เนี่ยทำได้ดีกว่ามีอยู่แค่ 2 ช่วงครับ คือปี 2016 นะครับช่วงนั้นขึ้นดอกเบี้ยนะครับกับปี 2022 เฟดก็ขึ้นดอกเบี้ยอีก เพราะฉะนั้นนะครับเราจะเห็นได้ว่า Index มันขึ้นเหมือนกันนะ แต่กลุ่ม growth ทำได้ดีกว่า
ค่ะ
นะครับ
อื
อ่ะน่าจะครบสำหรับตัว US Blue Chip อีกอันนึงนะครับผมใช้เวลาไม่นานนะครับ
ค่ะ
US Tech น่าจะเป็นอีกหนึ่งกองแล้วก็อีกหนึ่งธีมนะครับที่ตอบโจทย์ทุกท่าน ตัวนี้นะครับผมเคยพูดไปแล้วนะครับในรอบช่วงต้นปีนะครับสำหรับตัว ttb Outlook นะครับว่ามันคือกอง Passive แต่เป็น Passive ที่ธีมใหญ่มาก
อืม
นะครับ ถ้าเกิดใครนะครับได้ไปศึกษาในส่วนของตัวดัชนี S&P 500 เนี่ยมันจะมีกฎหนึ่งที่เรียกว่า
ค่ะ
30-70 หุ้น 10 อันดับใน S&P 500 ครับ คิดเป็นนะครับคิดเป็น Market Cap เนี่ยประมาณ 30%ของ S&P 500 แต่ Performance Attribution เนี่ยสร้างผลตอบแทนให้ 70%ของ S&P 500 คือพูดง่ายๆเนี่ย ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยบวกมาสมมตินะครับ 10%เอาแค่ 10 ตัวนี้สร้างผลตอบแทนไปแล้ว 7%นะครับเพราะฉะนั้นภาพนี้ก็เป็นอันนึงนะครับที่กลุ่ม Tech นะครับค่อนข้างจะ perform ทีนี้นะครับตัวนี้เป็นกอง Passive นะครับจะเป็นกลุ่ม Tech ที่อยู่ใน S&P 500 แต่มันมีประเด็นที่น่าสนใจครับ ผมอยากให้ดูตัวฟิลเตอร์ที่ 2 ฟิลเตอร์ที่ 2 ตัวนี้มันจะเป็นกลุ่ม tech ที่เป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์และเซมิคอนดักเตอร์
ค่ะ
มันจะตัดกลุ่มที่เป็นพวกอีคอมเมิร์ซออก ถามว่าทำไมตัดกลุ่มตรงนี้ออก
อืม
เพราะว่าอีคอมเมิร์ซครับมันจะ sensitive กับตัวเศรษฐกิจ เพราะถ้าเกิดเศรษฐกิจดีเนี่ยอีคอมเมิร์ซก็จะบูม เศรษฐกิจแย่รายได้โฆษณานะครับหรือการจับจ่ายใช้สอยก็จะ drop ลง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้จะไม่ได้มีกลุ่มนี้นะครับทีนี้มาดูกันต่อครับว่า top 10 เป็นยังไง ผมเปลี่ยนสไลด์แล้วนะครับ ไม่ใช่เหมือนเมื่อกี้นะฮะแต่มันคล้ายกันมาก
ค่ะ
นะครับมันคล้ายกันมาก และมันมีความเป็น high conviction หมายความว่าในแต่ละในเขาเรียกว่าในกองเนี่ยนะครับ10
อืม
ตัวแรกเนี่ยนะครับกินสัดส่วนไปแล้ว 77%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับบางคนบอกมัน weight เยอะไปหรือเปล่า S&P 500 เนี่ยถ้าไม่มีกลุ่ม Mag 7 เนี่ยครับ performance ไม่ perform ขนาดนี้
ค่ะ
นะครับทีนี้ครับ ไปดู performance กันนิดนึงนะครับก็ double digit เกือบตลอดนะครับแต่แน่นอนผมไม่ได้อยากขาย
อืม
performance นะครับผมอยากขายธีมปัจจัยพื้นฐานว่ามันยังเติบโตได้ต่อนะครับภาพนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่ผมทำมาให้ดูนะครับว่า ตัวของ S&P 500 เนี่ยที่เป็นกลุ่ม IT เนี่ยนะครับคือเส้นสีดำนะครับภาพคล้ายๆเมื่อกี้เลย ถ้าเฟดคงดอกเบี้ยหรือลดดอกเบี้ยเนี่ยกองนี้จะ perform นะครับภาพนี้ค่อนข้างน่าสนใจและ key ของกองทุนนี้อยู่ที่หน้านี้ครับ ผมอยากให้ดูภาพนี้ ถ้าวันนี้ผมย้อนหลังกลับไป นะครับสักประมาณ 20 ปีที่แล้วนะครับผมแบ่งเป็น 2 ช่วง 10 ปีแรกกับ 10 ปีหลัง 10 ปีแรกถ้าทุกท่านดูด้านขวามือเนี่ยจะเห็นได้ว่ากลุ่ม tech นะครับ S&P 500 ที่เป็นกลุ่ม tech กับดัชนีที่เป็น S&P 500 เนี่ยกลุ่ม tech กับ S&P 500 นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
ค่ะ
นะครับแต่พอไปดู 10 ปีหลังครับ S&P 500 ที่เป็นกลุ่ม tech นะครับ แพ้ S&P 500 Index แค่ปีเดียว
อืม
คือปี 2022 เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาพนี้ค่อนข้างน่าสนใจว่ามันยังเติบโตต่อได้และ นะครับด้านซ้ายมือครับ ถ้าเราไปดู 10 บริษัทที่มี Market Cap หรือมูลค่ามากที่สุดในโลกนะครับ เมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราจะเห็นพวกพลังงาน ธนาคาร พวกห้างสรรพสินค้า
ค่ะ
นะครับ วันนี้ 10 บริษัทเนี่ยเป็น tech เกือบหมดเลย มีหลุดขึ้นมาตัวเดียวคือซาอุดิอารามโค
อา
นะครับที่เป็นบริษัทน้ำมันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันหนึ่งที่น่าสนใจและ อันนี้เป็นภาพหนึ่งที่สอดรับนะครับจากที่ทางคุณอภิวัตรบอกนะครับว่าวันนี้นะครับผมคงไม่ได้บอกแค่ว่าสถิติมันน่าสนใจ แต่วันนี้ถ้าเราไปดู earning consensus เนี่ยนะครับเราจะเห็นได้ว่าจากวันนี้นะครับจนถึงสิ้นปีเนี่ย earning growth นะครับของกลุ่ม Tech กลุ่ม Healthcare กลุ่ม Communication Service เนี่ย เป็น 3 กลุ่มที่มีการเติบโตของกำไรเนี่ยมากกว่า Index นะครับ Index เนี่ยคือ S&P 500 นะครับคือแท่งสีเทาๆนะครับและถ้าเราไปดูปีหน้าต่อนะครับ
ค่ะ
S&P 500 นะครับกลุ่มUS Tech กลุ่ม Mag 7 นะครับก็ยังเติบโตได้แต่มัน lead จาก S&P 500 ที่เป็นกลุ่ม Tech นะครับอันนี้ก็เป็นภาพหนึ่งที่ตอบโจทย์นะครับว่า
อืม
earning driven นะครับสำหรับตัว performance และสุดท้ายครับของ session ผมในวันนี้นะครับ เผื่อเอาไว้ดูนะครับสำหรับท่านใดที่กำลังกังวลนะครับว่า
ค่ะ
จะดอยไหม
อืม
นะฮะจะดอยไหม ผมให้ดูภาพนี้ครับ จริง ๆ ทีมงานเรานะครับมีการทำ back test ไปประมาณ 60 ปี นะครับ 60 ปีย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ปี 1960 จนถึงสิ้นปี 2023 เราทำแบบจำลองนะครับโดยการลงทุนในทุกๆวันนะครับที่มันทำ all time high หรือจุดสูงสุด แล้วถือไป 1 ปี ถือไป 2 ปี ถือไป 3 ปีทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆ เมื่อไหร่ที่ตลาดทำ all time high เนี่ยเราลงทุนเราลงทุนเราลงทุน แล้วถือ 1 ปี 2 ปี 3 ปี กับอีกหนึ่งช่วงที่ตลาดไม่ได้ทำ all time high แล้วเทียบกันครับ ผลตอบแทนไม่ได้หนีกันเลยนะฮะ
อืม
แปลว่าการซื้อที่ all time high ไม่ได้น่ากลัว
ค่ะ
นะครับ ถ้าไปดูด้านขวาเป็นตัว back up อีกอันหนึ่งนะครับว่า ด้านขวาเนี่ยเป็นจำนวนครั้งนะครับในการทำ all time high หรือทำจุดสูงสุดของ S&P 500 ผมเจออยู่ 3 เรื่องครับจากกราฟนี้ด้านขวาของทุกท่าน จะเห็นได้ว่า ในปีที่ตลาดมีการทำ all time high เนี่ยจริง ๆ ตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยทำ all time high ได้เกือบทุกปี มีช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจแค่นั้นที่ไม่ได้เกิด all time high ปี 1974 เกิด oil embargo นะครับเกิด oil crisis นะครับแล้วตลาดก็เป็น U shape นึกภาพไหมฮะ U shape มันก็จะมีประมาณสัก 5-6 ปีที่ไม่ได้ทำ all time high
อืม
แล้วหลังจากนั้นพอพ้นวิกฤตปุ๊บ ก็กลับมาทำ all time high ต่อ เรื่องที่ 2 ครับ ช่วงที่ตลาดไม่ได้เกิดวิกฤตเศรษฐกิจ ถ้าปีนั้นไม่มีการทำ all time high ไม่เกิน 1 ปีครับ จะหยุดไม่เกิน 1 ปีเห็นไหมฮะ เว้นไม่เกิน 1 ปี แล้วก็กลับมาทำ all time high ได้ ไปสะดุดอีกทีตอนปี 2000 ตอนวิกฤต .com
ค่ะ
และเหมือนจะฟื้นแล้วนะครับ ไปเจออีกทีตอนปี 2008 subprime แล้วหลังจากนั้นนะครับ
อืม
ตั้งแต่ปี 2013 มาเนี่ยเรายังไม่เจอวิกฤตเลยถูกไหมครับ all time high ทุกปีมีสะดุดนิดนึงคือปลายปี 2020 ประมาณกลางปี 2022 นะครับที่เฟดมีการเริ่มขึ้นดอกเบี้ย
อืม
นะครับปี 2023 ก็ไม่ได้ทำ all time high และปีนี้ 30 ครั้งทำ all time high ไปแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าซื้อแพงนะครับไม่ได้น่ากลัวนะครับผม
ค่ะ
recommend มาตลอดว่าความแพงไม่ได้เป็นปัจจัยหลักที่ผมจะเลือกลงทุนนะครับถ้าแพงแล้วแต่มันมี potential growth นะครับหรือมันมีศักยภาพนะครับผมก็ยอมซื้อเพื่อขายแพงกว่านะครับ
โอ้โห เยี่ยมเลยค่ะ ชัดเจนนะคะ ขอบพระคุณทั้งคุณอภิวัตรแล้วก็คุณบดินทร์เป็นอย่างสูงสำหรับธีมที่ 3 นี้ที่เอามาฝากกันนะคะ ใครที่สงสัยเรื่องของหุ้นเทคน่าจะได้รับคำตอบเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวให้พักสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเรากลับขึ้นมาพูดคุยกันในช่วงของ Q&A ต่อขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสองท่านด้วยนะคะ